สวัสดีครับ ผมบีจากช่อง Beeyond Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่หน้าปกคลิป YouTube แล้วก็วิธีการแก้ไขรายละเอียดต่างๆในช่อง YouTube เรานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้อัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะอยากแก้ไขหน้าปก หรือว่าแก้ไขรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น ชื่อคลิปนะฮะ แล้วก็รายละเอียดคลิปนะ หรือว่าแท็กอะไรต่างๆเนี่ย วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับทำได้ง่ายๆในมือถือเครื่องเดียวนะครับ โอเค เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ โอเค เปิดมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า YouTube Studio ก่อนนะครับ แอปนี้นะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดติดเครื่องไว้เลยนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ต้องมีทุกคนแอปนี้นะฮะ เป็นแอปที่เอาไว้ดูสถิติหลังบ้านเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขรายละเอียดอะไรต่างๆของช่องเราได้นะครับ ซึ่งแอป YouTube ตามปกติที่เราไว้ใช้อัปโหลดวิดีโอเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ หรือว่าแก้ไขได้นิดหน่อยนะฮะ แต่ว่า YouTube Studio เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกอย่างเลย ก็โหลดติดเครื่องไว้นะครับ เป็นแอปที่ไม่ได้กินสเปคเครื่องอะไรเลยนะครับ นิดเดียวเองนะฮะ โอเค เราก็ไปดาวน์โหลดก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ไปใน Play Store ใครใช้ iOS ก็ไปโหลดใน App Store ตามปกตินะฮะ เราก็ไป search หาคำว่า YouTube Studio ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปเลย หน้าตาของไอคอนมันนะครับ ก็จะเป็นฟันเฟืองสีแดงแบบนี้นะ ให้เราดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเค พอดาวน์โหลดมาแล้วหน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้นะครับ YT Studio นะ ให้เราเลือกเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้ามาหน้าแดชบอร์ดนะฮะ แล้วมันก็จะล็อกอินบัญชี Gmail เราให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะ sync กันกับแอป YouTube ปกติที่เราใช้กันนะ มันจะ sync กัน ถ้าแอป YouTube นั้นล็อกอินอีเมลไหนนะฮะ มันก็จะล็อกอินอีเมลนั้นตามนะฮะ ส่วนช่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะอยากจะแก้ไขช่องไหนในอีเมลของเรา ซึ่งใน1อีเมลเนี่ยสามารถมีได้หลายช่องนะฮะ สมมุติว่าเราอยากจะเลือกช่องที่เราต้องการแก้ไขนะฮะ ก็มาเลือกตรงนี้ฮะ ทางด้านขวาบนตรงไอคอนชื่อช่องเราเนี่ย พอเลือกปุ๊บนะฮะ ให้เราไปเลือกตรงชื่อช่องเรานะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นชื่อช่องของเราภายใน Gmail นั้นๆนะฮะ ซึ่งของผมเนี่ยมี3เมล ในแต่ละเมลเนี่ยก็จะมีช่องต่างๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะรวบรวมไว้ตรงนี้นะ เราก็เลือกช่องที่เราต้องการแก้ไขนะฮะ ผมก็เลือกช่องนี้ อันนี้เป็นช่องที่ผมทำกินเที่ยวนะฮะ นานแล้วนะครับ ไม่ได้ทำต่อทำกับน้องชายนะ โอเค พอมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะแก้ไขหน้าปกแล้วก็รายละเอียดนะ โดยเอานี้ไปจิ้มตรงขีด3ขีดด้านซ้ายบนเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็เลือกตรงวิดีโอนะครับ พอเลือกวิดีโอปุ๊บมันก็จะโชว์วิดีโอของเราทั้งหมดที่เราได้อัปโหลดลงช่องเรานะฮะอันนี้ก็เป็นวิดีโอทั้งหมดของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกวิดีโอที่จะเอามาแก้ไขนะฮะเลือกอันนี้ก็ได้นะฮะ นี่ โอเคพาลุยน้ำตกเกิงกระเวียอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะพอก็มาหน้านี้นะครับจะสังเกตว่ามันจะมีให้แก้ไขที่อยู่ด้านบนที่เป็นรูปดินสอเนี่ยนะฮะเราก็เลือกเข้าไปเลยครับ พอเลือกเข้าไปนะฮะหน้านี้จะเป็นหน้าของการแก้ไขวิดีโอนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขรายละเอียดต่างๆนะฮะอย่างเช่นชื่อนะฮะพาลุยน้ำตกเกิงกระเวียเนี่ยเราก็ลองเอานิ้วจิ้มเข้าไปดูปุ๊บ มันจะเป็น cursor แล้วก็มีคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมาเห็นไหมฮะตรงนี้เราก็แก้ไขชื่อคลิปได้นะครับแล้วด้านล่างนะครับมันก็เป็นคำอธิบายวิดีโอนะครับตรงมาละครับวีพีกินเที่ยวเนี่ย กดเข้าไป ตรงนี้ในส่วนของการอธิบายก็เช่นเดียวกันนะครับก็แก้ไขได้ตามปกติเลยนะฮะ พอเลื่อนลงมานะฮะตรงนี้สำคัญนะครับตรงแท็กเนี่ยที่เป็นน้ำตกเกิงกระเวียอุทยานชาติเขาแหลมเยอะๆเนี่ยอันนี้คือแท็กนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยซึ่งถ้าเผื่อว่าใครอัปโหลดคลิปลงแอป YouTube ตามปกติที่ใช้กันเนี่ยมันจะไม่สามารถเพิ่มแท็กได้นะฮะเราจะต้องมาเพิ่มแท็กในนี้เพื่ออะไรครับเพราะว่าแท็กพวกเนี้ยมันจะเป็น keyword ต่างๆที่เวลาคนเขา search มาเนี่ยจะเจอคลิปเราอย่างเช่นถ้าคนเขา search คำว่าน้ำตกเกิงกระเวียเนี่ยเขาก็จะเจอคลิปผมด้วยนะฮะหรือว่าจะ search คำว่าเที่ยวกาญจนบุรีอย่างเงี้ย search แบบรวมๆอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นคลิปผมนะฮะให้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าผมใส่แท็กว่าเที่ยวกาญจนบุรี นะฮะตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้ถ้าใครอยากจะเพิ่มนะฮะเพิ่มแท็กก็เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะมีจุดให้เพิ่มแท็กเราก็กดเข้าไป แล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะพิมพ์เพิ่มแท็กไป หลังจากพิมพ์ปุ๊บเนี่ยเราก็กด enter นะฮะ ผมจะลองพิมพ์ดูแล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่าน้ำตกเพิ่มไปแล้วกัน น้ำตกแค่นี้พอนะ พอพิมพ์ปุ๊บแล้วก็อันนี้มาจิ้มตรง enter ด้านล่างขวาเนี่ยฮะ ปุ๊บ เห็นไหมน้ำตกเนี่ยมันก็จะมีเป็นกล่องๆแล้วแล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทด้านหลังก็หมายถึงว่าถ้าเราอยากจะลบแท็กไหนไม่เอาเราก็ไปกดกากบาทได้นะฮะโอเค นี่ฮะอันนี้คือหน้าของการแก้ไขรายละเอียดนะฮะของคลิปเรา ส่วนการแก้ไขหน้าปกหรือว่าการใส่หน้าปกเนี่ย ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับมันจะมีไอคอนดินสออยู่ตรงนี้แก้ไขนะครับเราก็เลือกเข้าไปอีกทีหนึ่ง หน้านี้นะครับเป็นหน้าของการใส่หน้าปกนะฮะหรือว่าแก้ไขหน้าปกเรานะครับซึ่งYouTube เนี่ยเขาจะสุ่มหน้าปกเรามาให้จากคลิปวิดีโอนี้ที่เราลงเนี่ยแหละนะเขาจะสุ่มมาให้3รูปนะครับอันนี้รูปแรกเนี่ยรูป2รูป3เนี่ยก็จะสุ่มมาให้นะครับซึ่ง ถ้าเผื่อว่าใครชอบนะฮะอยากจะเอาที่เขาสุ่มมาให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ชัดเลยนะฮะมันคุณภาพแย่มากนะครับคลิป ที่เขาทำมาให้มันภาพแบบเนี่ยมันมัวๆไม่ชัดนะฮะผมแนะนำว่าให้เราทำเองดีกว่านะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมของผมที่ผมทำเนี่ยมันชัดใช่ไหมฮะอันนี้ผมก็แค่แคปมาจาก หน้าจอมือถือเราที่เราไปวิดีโอที่เราถ่ายนั่นแหละก็แคปมาแล้วก็มาใส่ตัวอักษรเอานะฮะโอเคครับวิธีการใส่หน้าปกหรือแก้ไขหน้าปกเนี่ยให้เรามาเลือกตรงเปลี่ยนเนี่ยฮะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะฮะถ้าเผื่อว่าตรงเปลี่ยนเนี่ยของใครเป็นสีเทานะครับซึ่งไม่สามารถจะกดเข้าไปได้เนี่ยแสดงว่าบัญชี YouTube ช่องของคุณเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะฮะก็ถ้าเผื่อว่าอยากจะแก้ไขนะครับก็ไปยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะฮะง่ายๆนะครับซึ่งผมได้สอนวิธีการไว้ในคลิปด้านบนนี้แล้วนะครับลองคลิกเข้าไปดูได้เนาะ ถ้าใครยืนยันแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปได้เลยฮะพอเลือกเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ในมือถือเรานะครับก็ให้เราเลือกรูปหน้าปกที่เราได้เตรียมไว้นะฮะ ผมเตรียมรูปนี้ไว้นะ โอเคผมยืมมานะฮะจากช่อง Beeyond Channel นะ <laughs> ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปเลยนะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะพอเลือกเข้ามาปุ๊บนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะเราก็มาเลือกตรงที่คำว่าเลือกด้านบนขวามือเนี่ยฮะ ปึ๊บ พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์พรีวิวก่อนนะครับว่าเป็นแบบนี้นะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกที่บันทึกนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือหน้าปกเราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย นะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของแอป YouTube ปกติที่เราใช้เนี่ยว่ามันเปลี่ยนหรือยังนะ ลองเข้าไปที่ช่องเรานะฮะช่องของคุณ แล้วลองเลื่อนๆลงมาดูนะฮะ จะเห็นว่ามันยังไม่เปลี่ยนเนาะแสดงว่าอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะรอให้ YouTube เขาประมวลผลก่อนนะครับอาจจะแบบ5นาทีหรือว่าไม่เกิน10นาทีประมาณนั้นนะฮะแต่ว่ามันเปลี่ยนแน่นอนนะอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บมันเปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันก็ไม่มี
มันเดี๋ยวนะลองเลื่อนไปด้านหน้าดู เนี่ยฮะมันเปลี่ยนแล้วแหละนะฮะแต่ว่าเพียงแต่หน้าช่องเนี่ยมันยังไม่แสดงผลเท่านั้นเองอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งแต่ว่ามันเปลี่ยนแน่นอนนะครับโอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับการใส่หน้าปก YouTube แล้วก็แก้ไขรายละเอียดคลิปนะฮะก็เนี่ยฮะแอป YouTube Studio นะครับโหลดติดเครื่องไว้เลยนะครับแล้วก็พยายามหมั่นลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ดูสถิติต่างๆประกอบเพื่อเราจะได้รู้ว่าคลิปไหนเนี่ยมีคนดูเยอะคลิปไหนมีคนสนใจนะครับแล้วก็ มือใหม่เนี่ยตอนแรกอาจจะยังไม่รู้แนวทางอะไรนะฮะอาจจะทำแบบว่าสเปะสปะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับเราทำเพื่อหาแนวทางเรานะฮะให้เราทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาดูสถิติใน YouTube Studio เนี่ยว่าคลิปไหนเนี่ยมีคนดูเยอะมีเปอร์เซ็นต์การดูจนจบเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันดูได้หลายอย่างนะครับซึ่งอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาสอนนะครับวิธีการใช้แอป YouTube Studio ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะฮะก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นมาดูสถิติใน YouTube Studio นะครับว่าคลิปไหนคนสนใจมากที่สุด เราก็เริ่มที่จะไม่สเปะสปะ เราก็จะเริ่มแบบมีแนวทางมันจะแคบลงมาเรื่อยๆนะแคบลงมาเรื่อยๆ จน วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอแนวทางตัวเองนะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่คนดูชอบนะฮะเราก็มุ่งตรงไปแนวทางนั้นนะฮะโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับแฟนเพจ Beeyond Channel ให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆ มีประโยชน์แบบนี้นำมาฝากให้กันเป็นประจำแน่นอนนะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ